ดอกเขาจะนูนสวยนะครับ ดอกนูนสวยแล้วก็เนื้อแน่น น้ำหนักดีนะฮะตัวนี้น้ำหนักดีใบเขาเนี่ยจะห่อหน้าดอกเขาเนี่ยซึ่งทำให้ช่วยในเรื่องของการ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ Mote Syngenta พาทัวร์แปลงนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมแปลงกระหล่ำดอกพันธุ์ใหม่ล่าสุดจากซินเจนทานะครับ ทุกท่านที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นแปลง กระหล่ำดอกชื่อว่าพันธุ์ทุ่งหลวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะครับ เปิดตัวที่แรกนะครับ วันนี้ตอนนี้วันนี้เป็นฤดูร้อนที่ร้อนจัดมากนะครับ จะให้ทุกท่านได้พาชมมาสัมผัสกับพันธุ์ทุ่งหลวง ซึ่งมีคุณลักษณะที่เด่นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่ทนร้อนนะครับ แล้วก็หน้าฝนก็ทนฝนดอกไม่เน่านะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านมาชมหน้าดอกกันว่าพันธุ์ทุ่งหลวงตอนนี้อายุประมาณ 58 วันนะครับ ว่าพันธุ์ของเราเนี่ยหน้าดอกเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยดอกเขาอ่ะกำลังจะเริ่มมาแล้วบางส่วน แล้วก็ที่สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ หน้าดอกเขาจะนูนสวยนะครับ ดอกนูนสวยแล้วก็เนื้อแน่น น้ำหนักดีนะฮะตัวนี้น้ำหนักดีใบเขาเนี่ยจะห่อหน้าดอกเขาเนี่ยซึ่งทำให้ช่วยในเรื่องของการ รักษาแล้วก็ให้ดอกมันแน่นขึ้นนะครับ ตัวนี้ จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะก้านใบเขากลมเนี่ยน้ำจะไม่ขังลดการเน่าของดอกได้มากยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นที่เรายืนยันได้จากทุกๆเสียงเลยว่าพอปลูกไปแล้วนะครับ พันธุ์ทุ่งหลวงของเราเนี่ยจะค่อนข้างให้ผลผลิตที่สูงกว่าพันธุ์อื่นๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพดอกเนี่ยแม่ค้าเนี่ยจะชอบมาก ตลาดสดตลาดสีเมืองตลาดสีมุมเมืองตลาดไทยก็ตามนะครับกับพันธุ์กระหล่ำดอกตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าณชั่วโมงนี้นะครับถ้าไม่ปลูกพันธุ์ทุ่งหลวงนี้ไม่ได้แล้วนะฮะวันนี้เมล็ดพันธุ์เนี่ยเป็นที่จับจองของเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวนอกเหนือจากตรงนี้แปลงนี้นะครับ เราจะมีพันธุ์ที่ปลูกเทียบข้างเคียงกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมกันในส่วนของพันธุ์อื่นที่เขาปลูกอยู่ว่าปลูกเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นนะครับ ทางฝั่งซ้ายของท่านนี่ก็คืออีกอันหนึ่งที่ทางชาวบ้านปลูกกัน ความทนทานโรคเนี่ยแตกต่างกัน ฝั่งขวามือนะครับของท่านผู้ชมเนี่ยก็คือพันธุ์ทุ่งหลวงนะฮะในลักษณะที่ปลูกเนี่ยพร้อมกันปลูกแบบเดียวกัน ปลูกวันเดียวกันนะครับ ดูที่ว่า หน้าตาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับพันธุ์ทุ่งหลวงของเรานะครับ อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-55 วันนะฮะแต่สำหรับฤดูร้อนจัดณตอนนี้เนี่ยอายุของเขาเนี่ยจะยืดทุกสายพันธุ์เลย ก็คือตอนนี้สำหรับพันธุ์ทุ่งหลวงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 55-60 วัน ซึ่งณแปลงนี้อายุการเก็บเกี่ยวนะวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 58 วันนะครับ ผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมกับพันธุ์ทุ่งหลวงนะครับว่า มีลักษณะที่ทนร้อนนะครับร้อนเนี่ยใบจะไม่ค่อยกรอบนะครับ ฝนนะครับถ้ามีฝนตกเข้ามาเนี่ยดอกเนี่ยไม่เน่านะครับเพราะว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ทนฝนนะครับสามารถเกษตรกรเนี่ยสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วก็ขายง่ายได้ราคาเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งหน้าดอกสวยสวยมากเลยครับผมอันนี้พันธุ์ทุ่งหลวงนะฮะ ให้ทุกท่านได้ดูกันนี่วันนี้เรามาให้ทุกท่านได้มาสัมผัสกับพันธุ์ทุ่งหลวงนะครับหน้าดอกเขาสวยสวยทุกดอกนะครับสวยทุกดอกไม่ว่าจะเป็นดอกนั้นดอกนี้นะครับให้ดูสวยทุกดอก นี่อันนี้ก็สวยดอกสวยทุกดอกจริงๆนะครับ สวยทุกดอกพันธุ์ทุ่งหลวงของเรานะครับ ฮะแปลงนี้อาจจะมีหญ้าเยอะบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรถือว่าสามารถให้เก็บผลผลิตได้นะครับในขณะเดียวกัน ด้านข้างติดกันเลยนะครับติดกันเลยมาให้ดูดอกของอันนึงว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เป็นอันอื่นนะครับที่ปลูกเปรียบเทียบกันเพื่อให้เห็นว่าพันธุ์ทุ่งหลวงของทางบริษัทซีนทาเนี่ยมีความทนโรคนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่สวยกว่านี่นะครับปัญหาใหญ่ของเกษตรกรเนี่ยผู้ปลูกกระหล่ำดอกก็คือ 1. ปลูกมาแล้วเนี่ยได้ดอกที่ไม่สวย 2. ถ้ามี อากาศชื้นหรือมี ฝนตกนะครับก็ทำให้ในเรื่องของปัญหาหน้าดอกเนี่ยเน่า หน้าดอกเน่าได้นะครับก็จะให้ผลผลิตหรือ ไม่ได้เงินเต็มที่นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งนะฮะก็ นะครับนี่คือข้อแตกต่างว่าพันธุ์ทุ่งหลวงของซินเจนทาเนี่ยให้ผลผลิตที่สูงแล้วก็ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพหน้าดอกสวยนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เปิดใจนะครับสำหรับพันธุ์ทุ่งหลวงสายพันธุ์ใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับทางซินเจนทาเนี่ยมีความยินดีที่จะอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มานะครับมาชมกัน มาลองมาสัมผัสกันนะครับกับพันธุ์ทุ่งหลวงพันธุ์ใหม่ล่าสุด ก็สำหรับวันนี้ ทางผม Mote Syngenta นะครับก็ต้องขอตัวแล้วก็ขอกราบสวัสดีก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าจะไปดูแปลงไหนต่อนะครับหรือพืชไหนต่อเดี๋ยวไปดูกันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีขอบคุณครับ